ของปะ
เดี๋ยวลองไงน้องก่อนต้องถามแบบนี้ไม่เอาไม่เอาคุณถอยก่อนถอยก่อน
ทำไมเนี่ย
มันต้อง เอาไปยืนมัน
คุณอัญเชิญฮีโร่บายไหมเนี่ยเฮ้ย
อยู่นั่นแหละแล้วก็วางไฟรอบๆคุณ
คืออะไรอ่ะ คุณต้องการสื่ออะไรกับผม
บ้านผมอ่ะ พิธีบ้านผม
วางซ้ำเลยเนี่ย
เออ เออแน่แล้วก็
เร็วๆสิ
เดี๋ยวอ่ะ
ต้องดูอะไรเนี่ย คุณจะอัญเชิญไดโนเสาร์โบราณแบบไหนอ่ะ แบบไหนอ่ะ แบบอยากเจอไดโนเสาร์แบบเก่งๆ ตึงๆ กัดชุดกรอบ แบบทองแบบเละเป็นโจ๊กแล้วได้แบบโกยแบบเป็นช็อกโกแลตได้ไหมอย่างนั้นอ่ะ
เชิญอะไรเล่าเว้ย
แล้วคุณทำอะไรแล้ว
อัญเชิญปีศาจ
แล้วคุณบอกอัญเชิญอะไรแล้วคุณก็บอกอัญเชิญ
ปีศาจอยู่
อันอับเสบเหรอแบบคออับเสบอะนะ
ไงเอ้า เอ เอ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  เออย่าทำพิธีพังดิเอาออกไปเลย เห็นไหมพิธีพัง
พอเถอะนะ
มันใกล้เสร็จแล้วทำไมคุณทำพิธีพัง
อะไรเนี่ยวิธีเดียวของคุณเนี่ย นี่เราอยู่จนเช้าวะเนี่ย รีบรีบหน่อย
เออได้แต่คุณทำพิธีผมพังคุณต้องสร้างใหม่
วางฮอตออกไปออกไปออกไปไป เอ้ยคุณนะคนเรา วันวันเราต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
โอเคนะ เอ เอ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  เกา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  เกาครบสามรอบเกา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 สองรอบ
นี่มันเป็นการทำอะไรวะเนี่ย ผมงงแล้วเนี่ย ก็คือผมไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย เผาไว้ไม่รู้เป็นลิงเหรอ นี่คุณเป็นลิงไหมเนี่ย เออแต่ว่าเป็นลิงนะ
ดึงวิญญาณชั่วร้ายออกไปได้แล้ว
ไม่มีวิญญาณอะไรด้วยซ้ำผมชั่วร้ายอยู่แล้ว ไปแล้ว
เอาวิญญาณชั่วร้ายออกไปแล้ว ที่น้ำมันไหลไปทางนั้นเพราะวิญญาณชั่วร้ายไปตรงนั้นแล้ว
ผมขอเอาคืนได้ไหม
เออไปเอาเลยผมสาอะไรให้
ได้เวลาฆ่าบางเลยเสาแล้ว
ไปเลยมาคนเดียวเลยผมไปค่ะ
เฮ้ยเรามาฆ่าเสาสิคุณ
คุณก็ไปสิ
ผมอยากได้เนื้อมัน อยากลองกินเนื้อมาสักครั้ง พี่ตัว โอ้ต้องการทีเล็ก ทีมันเล็ก
เดี๋ยวมานี่ก่อน
หรือทีมันตัวใหญ่กันแน่
มานี่ก่อน วางแผนก่อนดิอย่าไปบุก
เออ
เดี๋ยวนะไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราอะตั้งแบบนี้ใช่ไหมคุณเราก็วางน้ำแบบนี้เพื่อมันแบบไปทุกทางแล้วเนี่ยเราก็มายืนตรงกลางเพื่อตีไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์เข้ามาที่เราไม่ได้
มันไม่ไหลออกมันจะไม่นุ่มมันแบบมันไม่นิ่งไม่นุ่มไม่นิ่งนั่น แล้วบล็อกคิดบล็อกเราจะตีถึงไหมน่ะ จะตีไปถึง
ถึง
ใจ
เราก็บุ๋มๆอย่างนี้แหละเพราะว่าน้ำมันไหลไปไกลอยู่ โอเคไหม
โอ้ก็ได้นะผมมีโล่ด้วยสิผม
ไหนลองวางบนพื้นสิวางพื้นบนพื้นก็ได้อยู่นะ
ต้องแทงสิ ผมแทงได้นะคุณ
บนพื้นก็ได้อยู่นะเห็นไหมเดี๋ยวมันก็แบบมันนู้
ไม่ถ้ามันว่ายถึงเราหนีไม่รอดนะรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยแต่มันก็ยังดีกว่าเราไอ้นู้ไหมล่ะ
โอกาสหนีน้อยมากนะ มันเอือมันเชย
ลองก่อนไม่ตายหรอ
ตายดิโดนกัดทีเดียวเกับตายแต่ว่าเรามีเกาะอยู่นะ
ปีโป้ปีโป้เร็ว
มา
ไหนนะปีโป้
ไม่มีแม่เป้าหมายเลยคุณหาเป้าหมายแป๊บ
เราต้องหาปีโป้
พี่ปูค่อยเจอไปโป้
ถ้าคุณหาปีโป้ได้วันนี้ผมจะไม่เล่น
หมายความว่าไงอ่ะ
อันนี้มันตุ๊กแก ไปหาเอ้ยลองไป
โอ้ยเนี่ยนะที่เจอซอมบี้
คิดถึงมีมันไม่ใช่มี
โอ้ย
คิดถึงอันนั้นเลยที่เป็นหมาป่าเดียวดาย
คุณจะเป็นหมาป่าด้วยได้หรอ
กัดคอเลย
โอ้ยเขาจะแพ้เชื้อหมาป่าเดียวดายไม่ได้นะ
วิไฟใครอะ
ไฟโย
วิลาวาเราไม่เคยมีเลยนะเอาไปไหม เอาไปเผามันอะ
เฮ้ยคุณใช้วิธีขายไปแล้วเราต้องซึ่งหน้าสิ
ไม่
แต่ว่าก็นะเราก็ต้องใช้วิธีอย่างกลยุทธ์หน่อยนะ
เฮ้ยคุณเราว่าเรามาถูกแล้ว
แต่เราไปแบบซึ่งหน้าไม่ได้นะเราต้องมีแผน
คุณเราว่าผมว่ามาถูกแล้ว เพราะทางนี้ผมจำได้
จริงเราสร้างประตู Nether ได้รู้ไหม
เฮ้ย ไอหางอ้วน
เราสร้างประตู Nether เลยไหมทำได้แล้วเนี่ย
คุณมีคอเหรอ
โอ้คุณดูถูกไปแล้วเอาถังน้ำมาให้ผม แล้วผมจะทำแบบไม่ต้องใช้ที่ขุดเพชรเลยอ่ะ
ไป
ก็ไม่ถึงผมดิแต่ว่าเราจะฆ่าในดูสองไม่ใช่เหรอ
เอาเร็วก็ตั้งสองบล็อกนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เพื่อความไม่เปลืองไง
หยุดเลยเรามาค่ายสอนแล้วค่ายทิ้งกันภารกิจนี้ไปก่อนได้ไหม
ตามใจ
เฮ้ยเรามีภารกิจเราจะไม่มีภารกิจซับซ้อนได้ ได้ยินเสียงขาคาดเคสจากเขาแฮะ โน่น่ากลัวแล้วแหละ โอ้ยมี